นายสมชัย เลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดทำโครงการสื่อการเรียนเสริมสร้างทักษะสายวิทย์คณิตเพื่อนักเรียนผู้พิการทางสายตาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออักษรเบลชีววิทยาเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตา รองศาสตราจารย์เทพศักดิ์ทองนพคุณผู้รักษาการแทนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณาจารย์คณะดนตรีและการแสดงมหาวิท
นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดทำโครงการสื่อการเรียนเสริมสร้างทักษะสายวิทย์คณิตเพื่อนักเรียนผู้พิการทางสายตาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออักษรเบรลชีววิทยาเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตา
นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดทำโครงการสื่อการเรียนเสริมสร้างทักษะสายวิทย์คณิตเพื่อนักเรียนผู้พิการทางสายตาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออักษรเบรลชีววิทยาเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตา
นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดทำโครงการสื่อการเรียนเสริมสร้างทักษะสายวิทย์คณิตเพื่อนักเรียนผู้พิการทางสายตาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออักษรเบรลชีววิทยาเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตา
นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนนำคณะกรรมการจัดทำโครงการสื่อการเรียนเสริมสร้างทักษะสายวิทย์คณิตเพื่อนักเรียนผู้พิการทางสายตาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสืออักษรเบรลชีววิทยาเพื่อพระราชทานแก่นักเรียนผู้พิการทางสายตา